หยุดหยุดก่อนอย่าเพิ่งข้ามผมขอโทษนะครับที่ผมลงคลิปช้าเพราะว่าผมต้องทำงานแก้กลางภาคมีหนำซ้ำกูยังติดโควิดอีกกูโง่อะไรกูสอบตกกลางภาคกูรู้คลิปนี้ผมไม่ตัดเยอะนะเพราะว่าผมเหนื่อยมากเฮียครูกูให้งานโคตรเยอะเราก็เหลือกันไม่มากนะครับช่วยกันกดไลค์หน่อยได้ไหมผมจะได้มีกำลังใจโกงข้อสอบปลายภาคทุกคนครับช่วงนี้ก็จะมีกระแสเกี่ยวกับเกมเกมหนึ่งที่มาใหม่ครับก็คือเกม zoochosis ผมอ่านถูกปะวะ
Zoochosis.
zoochosis ซึ่งน่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับสัตว์ที่ถูกขังอยู่ในกรงแล้วมันเครียดอะไรประมาณนี้จากที่ผมไปหาข้อมูลมาในเว็บ springnews.co.th มันเขียนว่าโรคเครียดในสัตว์ที่ถูกจับขังในกรงส่งผลต่อพฤติกรรมอะไรพฤติกรรมสมองที่เปลี่ยนไปคือมันเป็นโรคนะครับแล้วมันมีเกมใหม่ที่เข้ามามันจะเป็นเกมอย่างนี้อันนี้ก็คือคลิปของสัตว์ที่เครียดในกรงจริงๆเมื่อ8ปีที่แล้วกูไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเชี่ย เอาให้ดูแค่นี้พอนะเพราะว่ามึงต้องไปดูตัวอย่างเอาแล้วกันกูก็ไม่อยากเอาคลิปเขามาใส่คลิปกูเท่าไหร่มันดูไม่ดีและแน่นอนว่าเกมนี้วางจำหน่ายใน Steam นะแต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ว่ามันกำลัง coming soon นะซึ่งสเปคขั้นต่ำก็โอ้โหซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะคือกูมีตัวแบบเวอร์ชัน beta ไงกูได้เป็น beta tester เกมนี้กูเลยจะมาเล่นให้ดูนะเฮียนี่คือสวนสัตว์เหรอเนี่ยเฮียแล้วอะไรอ่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมโซ ซูโคซิ นั่นแหละ group reward toy gun เฮ้ยได้ปืนของเล่นเหรอเดี๋ยวเขากลุ่มมันหนึ่งเฮียเกมดีขนาดนี้กูไม่เข้าไม่ได้แล้วเฮียนี่กูเข้าแล้วกูได้เหรอโหเฮ้ยนี่มันสร้างหลายเกมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Wastic Boss เฮียเค The Cruise Experience The Train เฮ้ยกูมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่เหรอวะเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาเล่น zoochosis นะครับซึ่งวันที่ผมอัดอยู่นะวันนี้เป็นวันพระเฮ้ยอะไรเนี่ยมันขึ้นมาทำซึ่งวันที่ผมอัดอยู่น่าจะเป็นวันที่ไม่ใช่หน้ากูมันต้องไปอยู่แล้วเป็นวันพฤหัสที่ 25 เดือนมกรานะครับซึ่งมันแปลว่ากูโดดเรียนมาอัดคลิปนั่นเองนี่กูลงทุนแค่ไหนเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ group reward เฮ้ยทำอะไรได้อ่ะทำอะไรไม่ได้เลยมึงเอามาให้กูทำไมเนี่ยปัญญาอ่อนชิบหายแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นพนักงานสวนสัตว์เราจะต้องมาเช็คอุปกรณ์ก่อนว่าเราควรจะเอาอะไรไปบ้างอย่างแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือให้เราเข้ามาที่โซนตรงนี้แล้วก็เลือกสิ่งที่เราอยากได้เอาไปสักอย่างหนึ่งซึ่งจากที่ผมดูๆแล้วอันนี้น่าจะดีที่สุดนะโอ้ อ่ะฮะแล้วทำอะไรได้ อุ้ย โฮ้ เฮียเอ้าหายแล้วเหรอกูทุบแล้วมันก็หายไปเลยคืออะไรวะมันฟิงคนได้ก็จริงนะแต่ว่าอ้าวเฮียหายแล้วเอ้ยมันให้กูเชิญคนอีกแล้วเป็นเฮียอะไรเนี่ยเหมือนมันจะใช้ได้ไม่กี่รอบในเกมนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกน่าจะใช้ได้เหมือนกันเราต้องซื้อวิ่งเร็วไปด้วยนะเป็นพนักงานสวนสัตว์เท้าต้องไวหน่อยไหนดูซิเอาอะไรไปอีกกล้วยเหรอจากที่ผมดู game pass มาของแต่ละอันแล้วนี่คนแทบไม่ซื้อกันเลยนะคือมีกูกับอีกไม่กี่คนที่ซื้ออะเพราะว่าปืนของเล่นอาจจะช่วยเราไม่ได้นะเราจะต้องซื้อปืนไปเพิ่ม แล้วไหนค้อนกูไอ้ห่าค้อนกูอยู่ไหนทุกคนครับผมว่าผมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่แล้ว Chapter 1 The Dead Tiger นะ
Welcome to your first night of the wild.
อะไรมึง ก็ห่วงยินดีต้อนรับ สู่คืนแรกในสวนสัตว์
I need you to ensure the animals are safe.
เฮียอะไรอ่ะฉันอยากให้นายเช็คความเรียบร้อยว่า สัตว์ปลอดภัยนายมี4 คืนที่จะพิสูจน์ตัวเองวันนี้ฉันอยากให้นายป้อนอาหารสัตว์ระวังเสือด้วยเฮีย
You have 4 nights to, or you're fired.
อะไรวะเนี่ยนี่คือคืนแรกที่กูต้องเข้าไปในสวนสัตว์เหรอแล้วนี่อะไรมีกล้วยด้วยคืออะไร
Walk inside.
อะไรอ่ะ อันนี้มีทิปด้วยที่พ่อมึงอ่ะกูไม่เอาครับ อันนี้คือเราให้อาหารสัตว์แล้วมีปืนด้วย มีปืนในกรงคืออะไรอ่ะ เสือมันจะแดกกูอะเหี้ยมันตายได้ปะมันบอกให้เราระวังเสือนะน่าจะไม่เป็นไรหรอก อ๋อ มีสัตว์อีกตรงนู้น กูจะให้อาหารสัตว์ไง เฮ้ย กูจะให้อาหารสัตว์ยังไง อ๋อ นี่ไง ฟิวพวกมันไม่กินฉัน คืออะไร
Don't think so fast. Give them their favorite toys too.
อย่าเพิ่งได้ใจไป อะไรอะ Give them their favorite toy พวกมึงมีของเล่นที่ชอบด้วยเหรอ
All you have to do is use the special teleporter.
Special Teleport สวนสัตว์บ้านพ่อมึงมี Special Teleport อะเดี๋ยวมันมีอะไรอะ Teleport ด้วยเหรอคือเหี้ยอะไรอะอันนี้คือ zoochosis ที่เรารู้จักกันนะ Worker Only โอเคเอาของเล่นมา อ่าฮะ แล้วก็เอาไปใส่ Teleport สวนสัตว์กูล้ำหน้าอย่างวะเหี้ย ยิ่งกว่าญี่ปุ่นอีก อุ้ย เฮ้ยมันมีเสียง เฮ้ย มันมีคนพังอันนี้เหรอไอ้ตู้ขายตั๋วเนี่ยเอานี่เหรอไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย นี่คือ zoochosis ที่กูรู้จักเหรอ อ๋อ มันล้ม อะไรอะแล้วทำไมล้มได้ไง แล้วกูล้มฟัด <laughs> มันล้มอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือปืน มี โอ้โห มีกระสุนจำกัด อะไรอะกูไม่ได้อ่านในเรื่องเลยอะคืออะไรอะ Turn off power to the zoo นี่คือกวาง ในโลกเครียดเฮียนี่คืองูเหรอ กูจะ เอ้ย มันจะกัดกูไหมเนี่ย เอ้ย เฮียนึกว่ามันจะกัดกูแล้ว อุ้ยพบนี่หมาจิ้งจอก เฮ้ย มันกัดกูไหมเนี่ย มันเดินชนกูอย่างเดียวเลย มึงเอาหมาจิ้งจอกมาไว้ข้างๆกับกรงกวาง แล้วประตูไม่เชื่อมกัน อันนี้บูธขายปืน มึงมาขายกันตรงนี้เลยเหรอเชี่ยเหลือกูกับอีกคนนึงอะพองพองเทพซ่า มันด่าพ่อกูอะกูดูน่าเบื่ออย่างวะ มึงมาดูคลิปกูนี้มึงเบื่อไหม คือช่วงนี้ผมอาจจะ คือเฮียอะไร มันแดกกูได้เหรอพวกเฮียเนี่ย เฮีย150 โลกูหมีมันแดกกูได้เหรอ นี่กูยิงหมีเลยเนี่ย นี่คือเสือ เสือไม่กินข้าวเหรอทำไมเสือไม่กินข้าว เฮียอะไรวะเนี่ยนี่คือกวาง ให้อาหารกวาง กวางกินเนื้อเหรอ คือเฮียอะไรกวางกินเนื้อ อันนี้จิ้งจอกน่ารักอะ ทุกคนครับผมว่าเกมเหี้ยนี่น่าเบื่อชิบหายเลย คือเป็นเกมเหี้ยไม่รู้นะ แถมกูหลุดด้วยเนี่ยกูก็เริ่มเครียดแล้วเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยเกมยังเอ๋อกวางเล่นเป็ด หมีได้ตุ๊กตาหมีอ่ะฮะ งูได้ลูกบอล ลูกบอล เอาทำไมวะมึงกินลูกบอลนะเหี้ยอะไรมึงเนี่ย แล้วไหนโรคเครียดที่สัตว์ถูกขังอยู่ในกรง นี่งู อันนี้อะไรเนี่ย turn off power ต้องปิดไฟ ปิดทำไมอะนี่คือไฟฉาย นี่คือเตาต้องใส่แว่นไหมเนี่ย เหี้ยแว่นโคตรกากอะใส่ทำเหี้ยอะไรอะนี่คือตัวสุดท้ายนะ กวาง กวางยังไม่กินเนื้อเลยอะนี่คือเราเลิกงานแล้วอ่ะฮะ รถด้านนอกก็มีเต็ม คืนที่สอง
Good work last night. The last worker died due to the tiger. Besides that, I'm really mad about the ticket booth. Oh, by the way, I left some stuff for the animal. I need you to place them in the cage.
นี่คือของเล่นที่เอาไว้ให้สัตว์เล่น เอาไปให้งูเล่นงูกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยดูมันเลื้อยดิหมีโอ้ยขวางไอ้เหี้ยอันนี้เราวางไว้นะ เฮ้ย เอาไว้ให้กวางเล่น กวางมันคงเล่นกับมึงอยู่หรอก ใครเป็นผู้บริหารวะ ไอ้ขี้โคตรโง่เลย I should paint the wall บอสต้องชอบมันแน่ และเขาจะให้อภัยฉัน มึงเอาตรรกะอะไรมาคิดว่าบอสจะให้อภัยมึง ทาสีกำแพงเพื่อที่จะให้บอสรัก โหโห ทางไม่อยู่สีเดียว เยี่ยมมึงวาดซะสวยเลย ตรงนี้ โอ้โห นี่กูปะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือปืนของเล่นเหรอ นี่ทำไมยิ่งวาดคุณภาพมันยิ่ง drop ลงวะ แล้วมึงวาดแต่รอบตึก อันนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไรวะ อุ้ยหมีแพนด้าเฮียนี่มันหมู่บ้านแพนด้าในเรื่องกังฟูแพนด้าใช่ไหม อันนี้ฟอปป้า โอ้โห ฟอปป้ากู ฟอปป้า อันนี้อะไร เลือดเฮียมีเลือดด้วย ฉันควรจะไปเอาไม้ม็อบผมไปเอาไม้ถูพื้น กูม็อบ
You look
ฉันจะกินสัตว์ทุกตัวในนี้ และใครก็ตามที่เดินในสวนสัตว์นี้ รวมถึงนายเอาแล้วกรงปิดให้แล้วเพลงมึงลุ้นระทึกจังว่ามีลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
boss, and
เฮ้ยนี่กูต้องโทรหาตำรวจ Big Black Monster เนี่ยตำรวจยังไม่เชื่อ กูก็ไม่เชื่อเหมือนกันถ้ากูเป็นตำรวจเนี่ย
Never.
อันนั้นคือโรคเครียดปรสิตที่อยู่ในสัตว์ใช่ไหมกูว่าใช่แน่นอน ไอ้ที่นี่น่าจะเป็นตัวการที่ทำให้สวนสัตว์กูเจ๊ง
I need you to check up on the animals.
เอ้ย ให้กูตรวจสัตว์ว่ามันยังปกติอยู่หรือเปล่า ปกติใช่ไหมเฮ้ยยายเสือ มันนอนหรือมันหลับเนี่ย น่าจะหลับจริงนะ ผมว่ามันอาจจะยังหลับไม่สนิทเนี่ยเดี๋ยวค้อนทุบซ้ำอีกที อ้าวค้อนกูหาย อยู่นิ่งๆดี กวาง one dead ฮะ dead ใช่ เฮ้ย กูชักปืนก่อน อะไรท่อระเบิดเหรอ คืออะไร ให้กูไปเอาประแจ นี่คือท่อกูรั่วให้กูออกจากสวนสัตว์ hunting for go เฮ้ย นี่คือเสียงนก น่ารักอะ เฮ้ย นกมึงขวาง เฮ้ย เออ นี่ให้ต้องให้กูยิงไล่ เอ้ายีดีก็โผล่มา เฮ้ย นกพิราบ เฮ้ย เฮ้ย กูเอา dead bird ไปทำอะไร อันนี้คือ
Birds are tasty. There's gold in the tiger exhibit.
มันมีทองอยู่ใน tiger เสือมันกินนกกูเหรอก็อยู่ในมือกู ไหนไปทอง ไม่มี ลูกอีห่าตัวกู
I'm gonna eat the animal.
ยิงสู้ได้เปล่า กูอยากยิงสู้ คืออะไร น้องหมี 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 กินนกเปล่า เออ นี่ อุ้ย อร่อยไหมอุ้ย โคตรอร่อยอ่ะ กูก็ว่างั้นแหละเพื่อน นี่น่าจะเป็นนกส่งสารในวันพีซนะ เฮ้ย ไม่ใช่ มันกินโทรศัพท์ มึงกินโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ แล้วโทรศัพท์กูมีเลือดเหรอ The Animal Eater ใครตรงนั้นอ่ะ อ๋อ มันอยู่ข้างบน ฉันเป็นสัตว์กินเนื้อ คืออะไร กูเปิดตู้เซฟ กัน นี่คือปืน ฉันจะไปอยู่ตรงนั้นอีก 30 วินาที คืออะไร มีการนัดด้วยเหรอ เฮียนัดกูไปเดทปะเนี่ย อุ้ย
I'm ready for dinner.
เขินนะตัว Wording trying to fight อ่าฮะ เอ้ย เอานกเปล่าเอานกเปล่าเอ้ย มันไม่เอานก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะแดกกูไอ้เหี้ย เฮ้ย มันจะแดกกูไอ้เหี้ยเฮ้ย อะไรอะปืนกูเสียอ๋อเหี้ยยิงตั้งนานไม่ตายอะคืออะไรอะกูว่าเอาปืนมาแล้วไม่ใช่หรอ หรือกูต้องเปลี่ยนกระบอกปืน หรืออะไร โอ้ยเหี้ย